สวัสดีค่ะ ร้านรถยนต์ปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ วันนี้มาพบกับอ้อนะคะ อ้อจะพามาชมรถเก๋ง Honda City สีขาวคันนี้ค่ะ ปี สองพันสิบสาม ราคาขาย สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของด้านข้างตัวรถ รอบๆตัวรถและด้านในรถกันเลยค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้าจาก Honda เลยนะคะ แท้เดิมโรงงานค่ะ ไฟเลี้ยวติดมากับกระจกมองข้างแล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้ามือจับนะคะเป็นแบบโครเมียมนะคะ คิ้วกันสาดนะคะ ติดมาให้กับ ลูกค้าแล้วนะคะ รอบคันรถเลย ในส่วนของฝา กระโปรงด้านหลังนะคะ ก็มีสเกิร์ตติดมาด้านบน ทั้งสเกิร์ตล่าง แล้วก็สเกิร์ตบนนะคะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุดนะคะ ลูกค้าเหมาะสำหรับการใช้งานนะคะ มีครีบฉลามด้านบนนะคะ ลูกค้าแต่งให้เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของภายในตัวรถคันนี้นะคะ ลูกค้าอ่ามาดูกันเบาะหนังนะคะ สีครีมสวยมากเลยสะอาดสะอ้านนะคะ คอนโซลหน้าเป็นสี two-tone นะคะดำสลับสีเบจนะคะ ลูกค้าในส่วนของไมล์รถคันนี้นะคะ มาชมกันเลยค่ะไมล์ประมาณแสนห้านะคะ ลูกค้าก็ถือว่าไม่เยอะเลยสำหรับรถปี สองพันสิบสาม นะคะ ลูกค้าเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับสะดวกสบายค่ะ คันนี้นะคะ มาดูในส่วนของด้านหลังนี่ด้านหลังนะคะ เป็นเบาะหนังสีครีมใหม่มากๆเลยค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจยังไงนะคะ ติดต่ออ้อได้เลยนะคะ ทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าไงจะติดต่อกลับไปขอบคุณมากค่ะ